ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อนายนพนันท์ศรีทาสี รหัสนักศึกษา บี หกหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหก นะครับ วันนี้จะมาพาทำการบ้านนะครับ โดยข้อนี้นะครับ ให้หาขนาดเกรนตามมาตรฐาน ASTM โดยใช้วิธี Circular intercept method นะครับ โดยที่ให้กำลังขยายมา หนึ่งร้อย เท่านะครับ แล้วก็ให้วงกลมทั้งสามมีเส้นรอบวงรวมกัน ห้าร้อย มิลลิเมตรนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือเราจะมานับจำนวนเกรนที่อยู่บนเส้นและจุดระหว่างสามเกรนที่อยู่บนเส้นนะครับ ในที่นี้ผมวงในสุดนะครับ ผมนับได้ ผมนับเกรนที่อยู่บนเส้นนะครับ นับได้ สิบเจ็ด ครับ วงที่สองนับได้ ยี่สิบห้า นะครับ วงที่สามนับได้ สามสิบหก แล้วก็ต่อไปเป็นจุดระหว่างสามเกรนที่อยู่บนเส้นนะครับ ก็ผมวงในสุดนะครับ นับได้สองจุดนะครับ คือจุดสีฟ้าๆนะครับ วงตรงกลางนับได้ห้านะครับ และวงนอกสุดนับได้ห้านะครับ ซึ่งจุดระหว่างสามเกณฑ์นะครับ ที่อยู่บนเส้น เราจะเอามาคูณกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ในที่นี้ก็เอาทั้งเกรนที่อยู่บนเส้นและเกรนที่เป็นระหว่างสามเกรนนะครับ จุดระหว่างสามเกรนมาบวกกันนะครับ ก็จะได้ เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็หาค่า พี แอล นะครับ เพื่อที่จะเอาไปหาขนาดเกณฑ์มาตรฐาน ASTM นะ โดยค่า พี แอล หาจากผลรวมของจำนวนเกรนที่ได้นะ หารด้วยผลรวมของความยาวเส้นรอบวงที่หารด้วยกำลังขยายนะครับ ครับก็แทนค่านะครับ พี แอล ก็จะเท่ากับ เก้าสิบหก หารด้วย ห้าร้อย หาร หนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับ สิบเก้าจุดสอง นะครับ แล้วก็จะมาหาค่า G นะครับ คือขนาดเกณฑ์มาตรฐานนะครับ โดยที่ค่า G หาได้จากลบ หกจุดหกสี่สี่ ล็อก หนึ่ง ส่วน พี แอล ลบ สามจุดสองแปดแปด นะครับ ก็เราก็แทนค่านะครับ แทน พี แอล เท่ากับ สิบเก้าจุดสอง นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ค่า G เท่ากับ ห้าจุดสองสามแปด นะครับ ครับผม ขอบคุณครับ